ปึ๊บ โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Your Bus Simulator กันอีกแล้ว EP 2 ใช่ครับ เราอยู่กับ Your Bus Simulator กัน EP 2 นะ คลิปที่แล้วนะครับ เราเล่นกันถึงตรงไหนวะจำไม่ได้แต่ช่างมันเถอะ คลิปนี้นะครับ ผมได้ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วนะ จนถึงแต่มันอัปเดตแล้วได้นะครับ เนี่ยห้องตันนะครับ มันอยู่ที่ 21 นะ มันอัปเดตเข้ามาใหม่นะ เป็นห้องสมุดนะ ของฟิกเกอร์นะ เคยดูมาอยู่ ตอนนี้นะเล่นสูงสุดผมอยู่ห้องที่ 5 นะ ห้องที่ 5 โอ้ teleport เสียเวลาเอาก็ได้ปะแล้วผมนะครับก็ได้พลังใหม่มาแล้วนะ พลังใหม่นะครับนี่ แก๊งผมราคาแบบ200กันหมดละแบบทีเดียวนะ แต่ผมมีตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเปิดมาโคตรนานยังไม่ได้เลยโคตรคาใจมากเลย แบบคนอะเอ้ยไอเขาตีบอสกันอยู่ไม่ใช่ดิ ไม่มีคนตีบอสเลยอะมาตีสักหน่อยครับ รัด รัดสู้มาเลย นี่ครับ นี่ตัวนี้ผมยังไม่ได้นะชายนี่รัดนะครับ ผมยังไม่ได้เลย ผมปิดไว้หมดแล้ว ยกเว้นรัดครับโอ้ยชายนี่ได้ไหมอะมาลักจะออกมาไม่มาครับ ผมใช้สำหรับฟาร์มเงินนะครับ ตรงนี้ทำให้ผมเนี่ย เปิดประตูพรุ่งนี้ได้นะปึ๊บมาดูกันว่าผมยังไม่ได้ตัวนี้เลยอะเนี่ยผมยังไม่ได้แจ็คกับกิจเลยนะ เปิดเลยกากอะเอาใหม่ ขอ drop ดีๆเถอะ <sighs> อายเหรอ มี มันอายมันก็ไม่จำเป็นสำหรับผมนะทุกคน มันเริ่มไม่จำเป็นละ อายเหรอ มันปัญหาคือเกมนี้มันรวมไม่ได้ไง ไปต่อเลยดีกว่า เสียงใครบีบแต่วะนะ โอเคโอ้ยตรงนี้มันตัวคูณครับ นี่ครับ อันนี้ได้เงินนะ ดูสิ ห้องที่6ราคากี่บาทลืมดูเลย200,000เหรอ โคตรเยอะเอาจริงๆนะ ผมใช้เวลาทำกล่องแป๊บเดียวนะครับ เราสามารถทำลายกล่องพวกนี้ได้ละ ผมต้องใช้เวลาฟาร์มอ่ะทุกคน มันใช้เวลานานนะก็จะฟาร์มได้แต่ละอันอะ วันนั้นนะครับผมรู้สึกว่ามันเริ่มเหนื่อยแล้วไงก็เลยหยุดไปนะ เอาง่ายๆเกมนี้สนุกมากเลยครับ เอาเฮ้ยมุมกล้องเรา เดี๋ยวนะโอเคมาเตียงนี้อีกตัวหนึ่ง ตีไปเรื่อยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเพชร Simulator ก็ได้ นะทุกคน ปึ๊บ ใช้ตรงนี้ใช้200,000นะผมฟาร์มจะได้20,000ละโคตรนาน มา ขี้เกียจฟาร์ม Simulator ไม่กอด ทำไมเตียงนอนทำนานจัง นี่ครับตรงนี้ตู้หนังสือนะจะมาดูกันจะได้เท่าไหร่ลืมตีเลย50,000เลยเหรอ ไม่นานมากนะแต่ก็นานอยู่ เท่าไหร่มาดูกันอู้ โอ้โหได้เยอะจริงอ่ะ อันนั้นแหละ เดี๋ยวอันนี้บ้าง ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะแต่อันนี้เยอะสุดละ เอาง่ายๆครับแท่นนี้ได้เยอะสุดนะเอามันทะลุได้เหรอเพิ่งรู้ ฟาร์มมาตลอดนะโคตรนานเลยผมใช้เวลาไม่นานมากนะเพื่อจะทำนะแต่บางคนนี่แบบฟวบเดียวหายหมดเลย ผมไม่มีซิกกับแจ็คไม่ใช่ดิ ผมไม่มีอะไรวะแจ็คกับกิจอะถ้ามีกิจนี่อยากรู้พลังกิจมากเลยอะ แล้วกลับไปสู้ตรงนั้นดีกว่าอุ้ย ambush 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 เตรียมบุตรด้วยเพื่อนเราตีด้วย มีผมเข้ามาช่วยคือแบบ ในห้องอะไรอะผมเพิ่งรู้ว่ะ ห้องพักเริ่มห้อง dungeon ต้องใช้ไอ้นี่เหรอ15 Robux เพื่อไปเนี่ยนะ โอ้ยอด มา50,000เลยเหรอเฮ้ยเร็วเร็วเร็วอยู่ ใช้นี่ครับ เหมือนฟาร์มตรงนี้ได้กว่านะ ผมสามารถ FK ได้ใช่ไหม อุ้ยมาแล้วรัดเงางามนะครับ มาเลย ตีสักหน่อยดู โอ้โหรัดได้เยอะมาก ผมมีเงินอยู่50,000นะ ผมจะตัดคลิปมาอีกรอบนึงนะถ้าผมเงิน200,000อะ จัด เอาง่ายๆคือรัดจะมาทำไมก็ไม่รู้นะทุกคน คืออยากได้ตัวดีๆอะ มาตัวแล้วมา พีเถอะขอชายนี่ลัสมาเหอะ เราได้ให้ได้ไข่ด้วยได้ไหม โอเค มา พีซ มาทุกคนพีซ มาเหอะนะ ไข่ โอ้โหไม่ได้ พีเถอะ ขอเหอะนะเอามาเลย โอ้โหไม่ได้อีกแล้ว ได้ไปอะไรมาได้ไปสัก อีกแล้วทุกคน ตัวสีฟ้าแทบไม่มาด้วยซ้ำมาทุกคน ไม่ดีเลยสักนิด ไม่ใช่เกมดีต่อไปแล้ว เอามาเหอะ คือต้องเล่นแบบสายฟรีด้วยไง คือที่ผมนะครับจะเล่นแต่สายฟรีนะจะไม่โกงนะแต่พวกไอเกม Pet Simulator นี่ไม่ต้องพูดเลย มา รอบนี้เปิดให้ดูนะว่าผมตียังไงนะ ได้เหรียญนะตอนนี้เหรียญจะแบบเหลือแค่ตอนนี้ได้แสนกว่าบาทแล้วนะ ถ้า200,000เลยยังไม่ได้คือจบเกมนี้ ความเป็นเพื่อนโอเคมาเหอะ โอเคก็ยังดีโอเคโอเคโอเคได้อยู่ เมื่อกี้ยังบ่นเขาอยู่เลยคน มา ขออีกใบ มาเลยมาสักทีเงาแอมบูชมาเลย รอบนี้ไงแอมบูชมีโอกาสได้ง่ายๆขึ้นใช่ไหม แอมบูชเอาโชคมา แล้วไอแมวเหมียวกักซับไอของ Pet Simulator ช่วยหรือเปล่าอ่ะ น่าจะช่วยเกมเดียวนะ มา ขอเหอะ ไข่ก็ได้ ขอเงินด้วย มาดีที่เขาให้เงินนะเว้ย โอ้ god เมื่อไหร่จะได้ มาเงินจะครบ200,000ละ หวังว่าจะได้นะ ขอเหอะ คืออยากได้มากเลยนะใช้นี่เนี่ย ถ้าได้มาอาจจะเคลียร์เกมนี้เลยก็ได้เคลียร์หมดเลยอะ อยากเห็นพลังของมันถ้าพลังแค่500นะไม่ใช่ดีถ้าพลังเกือบไปเท่าตัวนี้นะครับน้อยกว่าตัวนี้นะ ถ้าตบเกมแล้วจะไม่เล่นเกมนี้ต่อไปเลย ผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันอ๋อมันเป็นยังไงนะครับ มารอบนี้ขอเหอะ ไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่านะแต่ผมว่าไม่ได้อะ ใช้นี่น่าจะยากมากๆอะ กอดแต่ผมลบไปแล้วคือมันไม่ดีแล้วอะ เอามาเหอะถึงจะได้ตัว รองนะ เหมือนสัตว์ยักษ์กันทุกคนสัตว์ยักษ์โคตรได้ยากเลยมันผมเติมมาเนี่ย เกมนี้ไม่มีแพ็ค exclusive หรอได้เติมสักหน่อย เติมแล้วแบบได้พลังแบบเป็นพันอะขอเถอะเป็นหมื่นก็ได้ ผมว่านะชายนี่อาจจะถึงพันก็ได้นะใครรู้นะครับว่าชายนี่นะว่า damage มันเท่าไหร่นะคอมเมนต์บอกผมมาเลยผมจะได้รู้นะผมจะได้ไม่ตีนะถ้ามันกากอะ เพื่อนมาช่วยตีด้วยก็อย่างนี้แหละ โอกาส drop มันกระจายครับ มา อีกรอบปุ๊บ โอ้รอบนี้ไม่ได้ปะ ผมฟาร์มนานมากเลยอะ กับเกมนี้ คือผมลบไปเยอะมากเลยนะ ลาดเพื่อนลาดเพื่อนซะงั้น เล่นรอก่อน เมื่อไหร่จะเกิด จะตีไม่กี่รอบนะครับ แล้วเงินผมก็จะไม่ใช่ดีแล้วเงินก็จะ200,000แล้วไม่ได้เลยสักนิด จะไปห้องใหม่แล้วจะเกิดเลยโอ้โหแอมบูชมา รอบนี้อาจจะปิดฉากเลยก็ได้ ปิดฉากแอมบูช peace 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 donate peace มาเหอะใครใบสุดท้าย ไม่ใช่ดิอีก2ใบหรืออีก1ใบวะน่าอีก 2-3 ใบปะ ถ้าน่าจะถึงโอ้มาเลย มาแล้วใบสุดท้าย โอเค ยังไม่ แต่ผม โอ้ยเจอคลิปหน้าไปแล้ว เอ้ยอะไรเปิดวะทุกคนทุกคนอะไรเปิดแป๊บก่อนจะปิดคลิปขอดูอะไรแป๊บ โอ้ของเหรอ โอ้ได้เงินด้วย เฮ้ย อุ้ยได้ของ อุ้ยอุ้ยน้ำยา โหเอามาก่อนจะจบขอปิดนี่ฉากก่อนแล้วกันนะ อู้ ไปด้วยได้ปะ ดันเจียน โห เฮ้ยกล่องสีเขียวด้วยว่ะเอากล่องสีเขียวบ้างนะอู้ได้ละ อุ้ยน้ำยาอะไรอ่ะ เฮ้ยใบดันเจียนเหรอ โอเค ของเหรอ มีของก็ตีด้วยเอ้ยอันนี้สีแดงยังไม่ แย่งมันเลยโอ้โห พลังโหดมากเอาจริงๆใครที่มี ดีที่ผมเอาเตรียมสัตว์เลี้ยงไว้ดีๆแล้วไม่ใช่ดีเตรียม พวกนี้ไว้ดีๆแล้วโอ้โหห้องมันจะเปิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวห้องจะเปิดแล้วครับ อุ้ย กล่องสีแดงอาจจะได้ดีก็ได้นะ โอ้โหไม่ได้อะไรเลยมา เฮ้ยแต่ดีดีดีเกมนี้ดี โอ้โห เปิดได้ไหม ไปด้วยดิ น่าจะหมดแล้วมั้งใช่ครับเริ่มจะหมดละ แต่เห็นตู้เย็นว่ะจะได้เท่าไหร่ พอๆกับตีบอสเลยอุ้ยเปิดแล้ว อะไรของมันวะในเกมนี้ ทำไมเปิดหลายห้องจังครับทุกคน โอ้ยพังนานเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆอะ ขโมยอ่ะอุ้ยได้ของ อุ้ยน้ำยาโคยเฮ้ยดีดีดีน้ำยานี้เริ่มรักเกมนี้ละ โอ้ ทำดีๆอยู่ดีจะได้300,000แล้วเนี่ย แปลกๆอะ ปิ้วปิ้วชิม ว้าวเท่าไหร่ อุ้ยอะไรอะใบยังเจียนหรือเปล่าเนี่ย ของมันเริ่มจะหมดแล้วอะ อ๋ออันนี้หรือเปล่าให้เราทุบของให้หมดนะครับถึงประตูต่อไปจะเปิดนะ บอกว่าของมันเยอะขึ้นนะ ผมมีความรู้สึกว่าของมันเยอะขึ้นอะ ไม่เป็นไรเปิดเลย ผมคามุยของไม่ใช่เดี๋ยวผมแกะ ผมขโมยของครับ โอ้ได้เงินเยอะมากกล่องสีทองนะครับไม่ใช่ดิกล่องสีเขียวนะมาเอาสีทองบ้าง สีทองก็ได้เยอะนะเอาจริง เอาจริงนะดีกว่าบอสดิครับ โอ้โห อย่างนี้ผมก็สบายเลยดี การฟาร์มเงินเกมนี้ ถ้าเกมมันอัปเดตเมื่อไหร่จะมาเล่นเมื่อนั้นเลยนะ แต่ถ้าเกมไม่อัปเดตก็ นั่นแหละ หยุดไปเลยจนกว่าจะได้ตัวไอ้ชายนี่นะครับผมต้องอยากรู้พลังมันมากเลยอะ อย่างที่บอกนะ อุ๊ย เหลือกี่ชิ้นวะเนี่ย โอ้โห ของเริ่มน้อยละ มาพังมันเลยเพื่อน จะปิดฉาก โอเค thank you เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ ของ เอ้า โอ้ my god เกมบั๊กโอ้โห แต่ละห้องนะครับ อู้ได้แล้ว เอาอะไรอีกแล้วเนี่ย ทำไมมันได้ซ้ำอ่ะ เปิดเยอะๆเลย เออได้แล้ว แผนอะไรอีกแล้วเนี่ย เอาดีๆทำไมมัน ผมได้จนเบื่อแล้วนะ มันคืออะไรนะ ผมลืมอะ เงินจะ300,000แล้ว โอ้16 นาทีแล้วเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะ ถ้าคลิปนี้ยาวดูให้จบหรือเปล่า ผมไม่รู้ทุกคนจะดูจบหรือเปล่านะ พังไปเลย เพื่อนพังเหอะ จะรอเปิด โอ้ my god มันมากขึ้นมากขึ้นเนาะ ให้ทุกคนมาช่วยกันพังนะครับ มันคือดันเจียนไง ให้ทุกคนมาช่วยพังพังไม่ทันก็คือแพ้นะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ไปเลย คอมบอบ น้ำยาค่อยใช้ครับ ถ้ามีกล่องแลนโบจะดีมากเลยนะ เหมือนเกมไอ้นั่นอะถ้าเหมือนลัคกี้บ็อกอะ จะดีมากเลยอะ เดี๋ยวเราพังกล่องนี้ก่อนนะ อาจจะได้วะนะ ไอ้พังไอ้พวกนี้บ้างนะ โหปิดฉาก เท่าไหร่ เหลือ3 ชิ้นเอง นายเพื่อน ไปเลย อย่างนั้นแหละ เหมือนห้องมันเปลี่ยน ห้องก็เริ่มจะเหมือนเดิมอยู่นะ เหมือนเวลามันจะต่ำลงครับ เริ่มต่ำ สีฟ้านะครับ สีฟ้าเป็นกล่องที่ได้ง่ายที่สุดหรือเปล่า โอ้ เงินเหลือ300,000แล้ว เอ้ย เงินได้300,000แล้วทุกคน อุ้ย ได้ item ทำไมได้แต่ <laughs> โอ้ย item เอาอย่างอื่นมาเหอะ ทำไมไม่เอาอย่างอื่นมาบ้าง guys ผมจะพังแต่ไอ้พวกนั้น โอ้เสียงมอไซค์ไป แป๊บนึงนะรีบพังก่อนเลยผม FK เอา ไม่ต้อง FK ละเปิดได้ยังวะ เหลือ6 อันเองเพื่อนรีบพังเร็ว ประตูเปิดแล้ว มาก่อน วู้มาก่อนแล้ว ผมแก้โอเอาหมดเลย มาเอากล่องนี้บ้าง เงินผมจะ400,000นะครับ เงินเยอะเกินปุยมุ้ยนะ โอ้เพื่อนทำไมนายพังทีจะแตกเลยอะ นายคิดยังไงของนายน่ะ พลังเขาโหดมากเลยครับจะบอกนะถ้าเขาไม่ใช้นี่จะเป็นอย่างนี้เหรอ น่าจะใช้นี่นะครับ ทีเดียวมันน่าจะไม่ใช่นะ มากล่องสีเขียวบ้าง เงินเริ่มเยอะละเงินเริ่มเยอะละมา ต้องพังไอ้นี่โอ้โห เหมือนเพื่อนต้องใช้เวลานานนะก็จะพังได้นะครับ แล้ว8 อันเองเพื่อนรีบทำเร็ว มีคนมาช่วยจะเร็วใช่ไหม อันนี้พังนานอะ โอ้แต่ได้เยอะ ไปเลยโอ้โห เงินพุ่งแล้วครับ โอ้ทำไมนายพังแบบ ดุดันมาก คือมันยาวเกินไปเมมผมจะพอปะเหอะ นี่คือปัญหานะครับ น้ำยาผมเยอะมากๆอ่ะ ไอเนี้ยมาจากไหน อุ้ยกล่องน้ำแข็งมาใหม่ปะ กล่องนี้ผมไม่เคยเปิดหรือเปล่า ก็เหมือนเดิมปะ พังนาน คุยความจริงห้องอื่นมันเปิดได้นานแล้วปะเนี่ย เอ้ยยังครับ ไปเลย ห้องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหเจอละ กอส เมื่อไรผมจะได้กล่องมาวะ ทำไมหลังๆนี้เริ่มไม่ได้มันต้องบ่นนะ อู้ triple damage ดีแล้วเอามาเลย ยิ่งได้ยิ่งดี พังนานวะโอ้เอามีเพื่อนมาช่วยกันเร็วอะ โดนแย่อีกแล้ว มันผมเคยทำอะไรกับเขาไว้หรือเปล่า มาแต่พังอันนี้ก่อน ตอนนี้เงินผมเยอะมากๆเลยนะ โอ้ใช่เพื่อนนะมันนี้แล้วกันนะ ผ่านไป21นาทีแล้วครับ คลิปนี้คือโคตรยาว ไม่ตัดต่อด้วยนะปัญหาคือมันไม่ได้ตัดต่อเลยนะ ไปเลย เพิ่งห้องที่12อีกเหรอ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหลังไมค์นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อะไรนะ เอ้ยกล่องจบ ก่อนจบ ขอเปิดกล่องนี้แล้วกันนะ ว่าจะได้ โอเค เจอคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ